อันนี้สองแสนด้วย
อุ้ยดีนะไม่โดนดีนะไม่โดน
เขียนผิดเหรอ
ตู่ปิยวดีกรี๊ดดังมาก มาวินให้อั่งเปาตรุษจีน เอมี่ถึงกับขอแท็กสามีมาดู เป็นอีกหนึ่งเทศกาลที่ทำเอาผู้จัดละครตู่ปิยวดีมาลีนนท์ถึงกับต้องยิ้มแก้มปริกันเลยทีเดียว เมื่อสามีสุดที่รักมาวีทวีผลได้นำอั่งเปามาแจกให้ในวันตรุษจีน โดยตู่ปิยวดีได้เผยคลิปขณะที่มาวินถือกล่องเซียมซีมามอบให้ พร้อมกับให้เธอเขย่าเลือกซองที่มีไม้ไอศครีมอยู่ด้านในซึ่งในนั้นจะเขียนจำนวนเงินอยู่ มีตั้งแต่มูลค่า หนึ่งพัน บาท ไปจนถึงตัวเลขสูงสุดคือ หนึ่งแสน บาท งานนี้ตู่ปิยวดีถึงกับตื่นเต้นสุดๆ โดยระหว่างนั้นค่ะก็ได้คัดซองออกไปทีละซอง ทั้งยังเปิดเฉลยให้ดูอีกด้วย บอกเลยค่ะว่าทั้งดีใจและเสียใจเช่นเดียวกัน จนในที่สุดค่ะตู่ปิยวดีก็ได้เปิดซองที่เลือกไว้ นั่นก็คือเงินมูลค่า แปดหมื่น บาท ทางนี้เจ้าตัวยังได้เขียนแคปชั่นเอาไว้ว่าตรุษจีนนี้อย่าเล่นกับระบบจากนั้นเพื่อนพ้องในวงการค่ะรวมไปถึงแฟนคลับต่างเข้ามากระหน่ำกดไลค์ในความใจป้ำของมาวินกันยกใหญ่ หนึ่งในนั้นก็คือนางเอกสาวเอมี่กลิ่นประทุมที่ถึงขนาดขออนุญาตแท็กสามีซีศิวัฒน์ให้มาดูคลิปนี้ทันที
อั่งเปาไร้เหลียว มา
นี่คืออะไร
อันนี้คืออั่งเปาจะให้เมียไม่งั้นเธอไม่ยอมให้ฉันถ่ายหรอกมาอันนี้อั่งเปาของจริง
เปิดมาแล้วได้เลยเหรอ
มีให้เลือกนะ ถ้าเธอดวงดีเธอได้สูงสุดแสนหนึ่ง
บ้าจริงป่ะ
จริง แล้วก็ไล่ลงมา เก้าหมื่น แปดหมื่น เจ็ดหมื่น หกหมื่น ห้าหมื่น สี่หมื่น สามหมื่น สองหมื่น หนึ่งหมื่น และ หนึ่งพัน บาทถ้าเธอดวงจูเธอจะได้ หนึ่งพัน บาท
ฉันเสี่ยงได้กี่ครั้ง
ครั้งเดียวพอ มันคืออั่งเปาที่รักมันคือดวงเขย่าเลยข้างในเป็นเป็นเป็นห่อเซียมซีอยู่
แล้วแล้วเสี่ยงเล่นยังไง
อ่าเธอเขย่าจนมันกระเด็นออกมาเลยเปิดเปิดแล้วเขย่าเลยหรือเธอจะเลือกก็ได้
อ๋อ มันเป็นอย่างนี้นะคะทุกคน
อ้าวอ่าเออฉันใส่ไว้เป็นแท่งๆแบบนี้ ในนี้จะมีไม้ไอติมอยู่
เธอมันมีแสนจริงหรือเปล่าเอาความจริงก่อน
มันมีอยู่ทั้งหมดอ่ะเธอมาเธอมาเธอมา
ไม่ใช่ในนี้มีแสนแน่
มีแสนแน่ๆมีแสนแน่ๆมีแสนแน่ๆ
มีแสนแน่ๆหรอ ฉันทำได้กี่ครั้ง
เธอทำได้ครั้งเดียวแต่เดี๋ยวก่อนข้างล่างตุ่นมันแลบออกมาใส่กลับไปให้ให้ให้ดีก่อน นี่นะฮะปีนี้เงินรางวัลสูงสุดหนึ่งแสนบาทให้ว่าดีได้ลุ้นดูว่าได้หรือไม่ได้
อ๋อ
เขย่าเขย่า
ฉันไม่อยากได้พันหนึ่งอ่ะ
ให้เมียนี่ให้จริงๆนะฮะให้จริงเจ็บจริง <laughs> ให้จริงๆเฮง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 
ทุกคนแสนหนึ่งนะ
เอาได้เท่าไหร่อันเดียวพออันเดียวออกมายังออกมายังออกมายังอันไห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 น
เดี๋ยวมันจะร่วงหลายอัน
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เอาเอาไม่ใช่เอาใหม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 ่
ไม่ถ้าถ้าเดี๋ยวเอาออกแล้วก็ไม่เอากลับไปเอาเอาเอาที่เหลือดิ
เอ้ยเฮ้ย เอามาเออไม่เป็นไรเริ่มใหม่
เอาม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 า มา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 
คือมันไม่ practical เธอต้องฉันต้องได้ทั้ง
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเขย่าไปเถอะมาเอาออกมา
ฉันต้องได้ทั้งหมดในนี้แล้วล่ะ
ไม่อันเดียวพอ เอาอันนี้ออกเอา
อ่ะเอาออก
เอาออก เดี๋ยวแกะอ่อนออกไหมว่าเอาเดี๋ยวไปแล้วบ้าง
เออเดี๋ยวดูดิ
เออ
ออกไปแล้วมีอะไรบ้าง
เอาแกะเลยเธอแกะเลย ตื่นเต้นนะตื่นเต้นเสียวเสียวมาก
เธอเขียนไว้เป็นยังไง
จะเขียนเป็นไม้เต็มไว้ เธอแกะเลยดึงออกมาอันนี้อะไรอ่ะศูนย์หนึ่งตัวศูนย์สองตัวศูนย์สามตัวศูนย์สี่ตัว
อย่าบอกว่า
ศูนย์สี่ตัว
เอ้ย
หนึ่งหมื่นออกไปแล้วหนึ่งหมื่นออกไป
หนึ่งหมื่นออกไปแล้ว
เอาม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 า
เอาหนึ่งพันออกไปก่อนเลย
หนึ่งตัว สองตัวสามตัวสี่ตัวห้าตัวหนึ่งแสนออกไปแล้วเหมือนกันหนึ่งแสนออกไปแล้วหนึ่งแสนออกไปแล้ว
เฮ้ย อันนี้สองแสนด้วยใช่ป่ะ
โอ้เขียนผิดสองหมื่นต้องไปสองหมื่นเขียนผิด
เขียนผิดสองแสน
อุ้ย อุ้ยดีนะไม่โดนดีนะไม่โดน
เขียนผิดเหรอ สองแสน
ดีนะไม่โดนดีนะไม่โดนดีนะไม่โดนตายแล้วตายแล้วเสียวให้ขนลุกเลยขนลุกเลย
เฮ้ย
เกือบจะสองแสนเนี่ย
โอ้ยนี่
อันนี้เท่าไหร่เจ็ดหมื่นออกไปแล้ว
ไม่แล้วแสดงว่าแสนหนึ่งยังมี
แสนนึงยังมีอยู่โอ้โหสองแสนเกือบตายเกือบตาย
อันนี้ ที่เธอตั้งใจจะเขียนเป็นสองหมื่นเหรอ
เออศูนย์เกินไปตัวหนึ่งเกือบขิด
อุ๊ย
อุ้ย
อ่ะเหลือในนี้สองอัน
อ่ะสองอันนี้อันนี้เอาอันนี้ออกมาเนี่ยที่ออกไปแล้ว
เลขที่ออกเอาพันหนึ่งออกไปก่อนเลยอ่ะโอ้ หกหมื่น
หกหมื่นออกไปแล้วอันนี้หกหมื่นออกไปแล้ว หกหมื่นออกไปแล้วว่าดีว่าดีรีบว่าดีดูกล้องก่อนว่าดีอย่าเพิ่งตื่นเต้นขนาดนั้น หนึ่งสองสามสี่สามหมื่นออกไปแล้วครับสามหมื่นออกไปแล้ว
ก็ยัง ก็ยังมีแปดหมื่นแล้วเก้าหมื่นอยู่
อ่ามีแปดหมื่นเก้าหมื่นกับแสนหนึ่ง สมศักดิ์ศรีแน่นอน หนึ่งอันสองอันสามอัน
เฮ้ย
หนึ่งพันออกไปแล้ว
ออกไปแล้ว ออกไปแล้ว
ว่าดีดีใจถ้าเป็นลมหนึ่งพันออกไปแล้ว
งั้นตอนเนี้ยสองหมื่นไม่มีเพราะเธอเขียนผิดเป็นสองแสน
อ่าโอเค
ดังนั้นฉันก็ต้องได้ตั้งแต่สามหมื่นอัพแล้วตอนเนี้ย
อ่าโอเคมาหนึ่งสองสามสี่
ถูกปะ
หนึ่งแสนออกไปแล้วครับแต่ที่แรกยังเหลือแปดหมื่นเก้าหมื่นอยู่ สมศักดิ์ศรีพอกันใช่ไหมอย่าเพิ่งมันต่างแค่หมื่นเดียว อ่ะสองนี่อะไรออกไปมา
ไม่ถ้าอันนี้เป็นแปดหมื่นเก้าหมื่น
เธอจะเอาเลยหรือว่าหรือว่าเธอเธอจับต่อ
ฉันจับต่ออยู่แล้ว
อ่าเอามาหนึ่ง ห้าหมื่นออกไป
อ่ะแปดหมื่นเก้าหมื่นยังอยู่
อ่ากับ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 สี่หมื่น
อ๋อก็สี่หมื่นด้วยเหรอ
เออเอามาหนึ่งสองสามสี่ แปดหมื่นออกไปแล้ว
ไม่อันนี้เก้า
เก้าเหลือ เก้าหมื่น
เก้า
โอเค มาที่รักเมียจ๋า
เหลือระหว่าง
เหลือระหว่าง
แปดกับสี่เหรอ
แปดกับสี่ เอาวันไหนซ้ายขวาให้เลือก
เอานี้แล้วกัน
เอาวันนี้นะ เอาวันนี้นะเดี๋ยวเปิดพร้อมกันเลยเปิดพร้อมกันเลย โอ้ยเดี๋ยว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 
โอ้ย
เอาเฮ้ยอันนี้
อะไร
มาค่อยๆลูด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 อันนี้ศูนย์สามตัวแล้วศูนย์สามตัวแล้ว
ของเธอก่อนของ อันนี้ของอันนี้
ศูนย์สามตัวแล้วขยับต่อศูนย์สี่ตัวศูนย์สี่ตัวดึงหนึ่งสองสาม
ยังไงก็ได้หลักหมื่นแน่อันนี้เอาอันที่ได้เลย
หนึ่งสองสาม
แปดเลขแปด
ได้แปดหมื่น
แปดโอ้ยเลขเฮงมากเลขสวย
เอาแปดหมื่นเดี๋ยวไปกดตังค์มาให้เลยโอ้ยวายย่อเลยเมียกูเอออั่งเปามาแล้วไอ้เมีย
แต่คนที่จะให้ไงคะ
แปดหมื่นครับให้เมียมีความสุขผมไม่มีปัญหาอยู่แล้ว เลิฟไหมที่รักอืม
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ